ตอนนี้น่าสนใจก็คือว่าอัยการเองเนี่ย คือตอนนี้เปลี่ยน อัยการสูงสุดเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนมาเป็นท่านอัยการ สูงสุดที่เป็นสุภาพสตรีนะซึ่งเป็นหญิงเหล็กคนหนึ่ง แต่ก่อนหน้านี้ ประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นในชั้นอัยการคดีนี่เยอะมากแม้กระทั่งคดีของตู้ห่าวคดีอื่นก่อนหน้านี้ ก็เคยมีในชั้นอัยการที่สั่งไม่ฟ้องที่ภูเก็ตถ้าจำกันได้นะแล้วคลิปที่ว่อนในโลกออนไลน์นะที่มีคลิปของตู้ห่าว
อา
แสดงอิทธิฤทธิ์อิทธิเดชโวยวายในวงสนทนานะเนี่ยคลิปนี้ ที่กลางมากบอกว่ากูมีเงินเยอะนะ
เออ
ถ้าเรื่องไม่จบกูจัดการกูมีปืนนะ ไปดูสิที่ภูเก็ตนะมีคนตายด้วยนะ นี่คือพูดกลางมาก
อืม
นะ แล้วที่น่าสนใจก็คือถ้าไปดูที่ภูเก็ตมันมีเรื่องอะไรล่ะก่อนหน้านี้มันก็มีคดี นะเหตุการณ์วางเพลิงเผาสวนงูภูเก็ตนะ แล้วก็ มีการทำร้ายรปภ.นะ นี่แล้วในที่สุดมีการจับกุมดำเนินคดี ผู้ต้องหานะแล้วก็มีการ สอบสวนสอบปากคำเจ้าหน้าที่นะแล้วก็มีการดำเนินคดี แต่สุดท้าย นะ อัยการสั่งไม่ฟ้องคดีนี้ นะ ตำรวจเห็นแย้งอัยการ แต่ในที่สุดก็ชี้ขาดไปเมื่อปี 63นะ ชี้ขาดเมื่อปี 63 อัยการสำนวนเนี่ยให้ฟ้องนายตู้ห่าวกับภรรยาแต่อัยการใช้เวลา1วันสั่งไม่ฟ้อง
ค่ะ
ตำรวจเห็นแย้ง สุดท้ายมีคำชี้ขาด นะอัยการสูงสุดชี้ขาดเมื่อปี 63 ผู้มีคำสั่งชี้ขาดก็คืออัยการสูงสุดตอนนั้นคือนาย วงศ์สกุลกิติพรหมวงศ์ ท่านอัยการสูงสุดคนก่อนโน้น นะ และถ้ากลับไปดูเนี่ยอัยการสูงสุดยุคของคุณวงศ์สกุลเนี่ยนะฮะ มีคำสั่งหลายคดีที่ ถูกครหาตั้งข้อสงสัย คดีบอสวรยุทธ์เนี่ยนะ ก็เกิดขึ้นในยุคนั้นเพียงแต่เป็นรองอัยการสูงสุดก็คือคุณเนตรนาคสุขตอนนั้นสั่งไม่ฟ้องคดีแต่ยุคนั้นอัยการสูงสุดก็คือท่านวงศ์สกุล
ค่ะ
กรณีคดี ฟอกเงินกรุงไทย
อืม
นะที่มีพานทองแท้ นะตกเป็นจำเลยขึ้นศาล ศาลยกฟ้อง แต่อัยการไม่อุทธรณ์ ทั้งที่ผู้พิพากษาเจ้าของสำนวนเห็นว่าผิด
ค่ะ
แต่อีกคนหนึ่งองค์คณะเห็นแย้ง นะ สั่งไม่ฟ้อง แต่ก็ไม่ได้มีการอุทธรณ์นั่นก็เกิดขึ้นในยุคท่านอัยการสูงสุดวงศ์สกุล นะ อัยการสูงสุด ในยุคคุณวงศ์สกุลเนี่ย อัยการก็สั่งไม่ฟ้อง คดีฟอกเงินของเจ้าสัวอนันต์อัศวโภคิน ตอนนั้นเนี่ยคดี เงินจากสหกรณ์คลองจันทน์นะไหลไปนะเข้าโครงการในธรรมกายนะ
อา
แล้วก็มีบริษัทอสังหาริมทรัพย์เงี้ยคุณอนันต์อัศวะโภคินนะตอนนั้นถูกสอบ DSI สอบแต่สุดท้ายอัยการก็สั่งไม่ฟ้อง นั่นก็เกิดขึ้นในยุคท่านอัยการสูงสุดวงศ์สกุลนะ
อืม
แต่ตอนนี้ท่านก็เกษียณไปแล้ว เพราะว่าท่านไม่ขอเป็นอัยการอาวุโสด้วยนะ ท่านบอกว่าอยากพักผ่อนไม่มีประเด็นอะไรแอบแฝงนะ ในท่านอัยการจริงๆท่านเนี่ยเท่าที่ผมทราบเนี่ยท่านเป็นคนบวชหลายรอบนะ
ค่ะ
เคยบวชมาหลายรอบนะ นี่ก็เป็นวงการอัยการเป็นยุทธจักรอีกยุทธจักรหนึ่ง
อืม
แต่มายุคนี้นะต้องรอดูว่าในวงอัยการเนี่ยจะเหมือนเดิมหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ถ้าว่ากันจริงๆมีคดีอีกหลายคดีเลยอยู่ในชั้นอัยการนะ
ค่ะ
คดีในกลุ่มของนักการเมืองอย่างกรณีที่ดินคุณธนาธรน่ะ
อืม
ก็ยังอยู่ชั้นอัยการ
ใช่
นะรวมไปถึงคดี อย่างกรณีของ อีกคดีหนึ่งของคุณธนาธรน่ะ คดีเรื่องรู้ ว่าเป็นผู้ที่ถือหุ้นอยู่เนี่ยแล้วไปสมัครเนี่ยนะ
อืม
อันนั้นก็อยู่ในชั้นของกระบวนการยุติธรรมยังไปไม่ถึงศาลสักทีเหมือนกัน
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็รอดูว่าอัยการยุคนี้เนี่ยจะยังมีปัญหาอยู่หรือเปล่านะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่กระทบกับความเชื่อถือต่อกระบวนการยุติธรรมทั้งสิ้นเลยเคสตู้ห่าวก็ดี
อืม
เคสคดีต่างๆอย่างที่ว่ากันมานี่ก็ดีนะฮะ